สวัสดีค่ะ โอเคคุณสุนะคะ คุณสุ เรียบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวไอ้ดอกพิกุลสีแดงเนาะสีแดงแดงเนี่ยนะคะ ก็เพิ่งเสร็จนะคะ คุณสุทำแขนเรียบร้อยนะคะ แสงสะท้อนไหม นะคะทำ ถักลงมาจากต่อจาก แขนแล้วต่อจาก ด้านแรกๆแล้วสีดอกนะคะสีลาย คุณสุก็วิ่งห่วงตรงนี้เจ็ดห่วงนะคะโซ่ห้าเนี่ย เจ็ดแล้วก็ทำพัดเจ็ดขาสองชั้นนะคะ ทำคล้ายๆกันนะคะ แล้วคุณสุก็ ใส่ซับให้นางสีแดงนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะเรียบร้อย เรียบร้อย 100% นะกว่าจะเรียบร้อยก็ เล่นเอาเหนื่อยนะคะ เล่นเอาเหนื่อยมากนะคะ พอดีสังขารไม่ค่อยสบายอยู่แล้วก็เลย แขนก็เสร็จ เดี๋ยวไงก็ ปรับผ้านุ่มใส่ซับนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ส่งเลย เพราะว่าต้องเอาซับไป ตัดขึ้นมาหน่อยหนึ่งพอดี ซับตัวอก สี ครีมเนื้อครีม นวลๆเนี่ยเขาไม่มีเขาออกเนื้อเกินสุก็เลยต้องเอาไซส์ 43 ไปตัดนะคะ สีครีมเนื้อ ออกเหลืองๆมันมีครีมเนื้อออกเหลืองกับครีมเนื้อออกอมชมพูอะไรเงี้ย พอถ้าจะเอาไซส์ 39 40 หรือ 41 42 พวกนี้ มาใส่ก็คือใส่เอามาใส่ก็ สีก็ไม่ค่อยได้ นะคะคุณสุก็เลยต้อง เอา ไปตัดก่อนตัดให้มันสั้นขึ้นนะคะ แต่สำหรับสีแดงมันพอดีมันมีพอดีนะคะ ก็พอดีความยาวมันจะเห็นช่องไฟเห็นไหมคะ มีช่องไฟนะคะแต่ เดี๋ยวสอยขึ้นนะคะเพราะว่า เสื้อตัวนี้ใส่กับหุ่นตัว34ก็จะดูไม่ค่อยสวยนะคะ แต่คุณสุก็ เพราะว่าคุณสุเหนื่อยที่จะถอดไปใส่ตัวพี่ตัวใหญ่นะคะ ในด้านหลังนางนะคะ ด้านหลังนะคะสวยแต่เพียงแต่ว่ามันหุ่นตัวเล็กเนาะ มันก็เลยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เอาสวยนิดหน่อย สวยนิดหน่อยไม่ต้องสวยเยอะ นะคะ เพราะว่าคนทำก็แรงเหลือน้อย มีแรงประมาณ 20% มีแรง 20% ก็อุตส่าห์ทำนะคะอุตส่าห์ทำ เดี๋ยวไงก็ จะแพ็คส่งนะคะแต่ตัวแดงนี่ยังไม่ได้จ่ายตังค์คุณสุสักบาทเลย คุณสุ กลัวไม่เสร็จก็เลยไม่ทวงตังค์ คงไม่รับลายนี้อีกแล้วเหนื่อยเหนื่อยมากนะคะ โอเคนะคะ อัดวิดีโอมาให้ชมนะคะลายดอกพิกุลสีแดงเสร็จ 100% แล้วเนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ